วันเกิดลูกชาย
เออเราจะไปอยุธยา สวยมาก อย่างจริง ปราสาทนครหลวงที่หอแล้ว Happy birthday to you นี่จ้า จะให้ดูว่ามันแบบเยิ้มๆ
เป็นวันที่พิเศษสุด
เปิด vlog ค่ะ เราจะไป
อยุธยา
ๆอ่า
อยุธยา
อยุธยา
เย่วันนี้เราไปเนื่องด้วยอะไรคะแม่
วันเกิดลูกชาย
เอ้
เออเกิดลูกชาย
ยสามสามแล้วโอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันดีกว่าเพราะว่าคิดว่าชั่วโมงเดียวก็น่าจะถึงอยุธยาค่ะไปกัน
ครับผมไปกัน
ชุดเข้าวัดทำบุญของแก้ววันนี้ค่ะพี่ฮอเลือกให้
น่ารักมาก
เลือกให้ใส่ชุดนี้ ดีที่ฉันใส่เข้าด้วย ไปค่ะตอนนี้นะคะกำลังเดินทางทุกคนแล้วก็อยุธยา ตอนนี้เหลือห้าสิบนาทีเพิ่งออกมานะคะก็จะใช้เวลาไม่นานเดี๋ยวที่แรกเราจะไปไหนนะฮะ
ตลาดหลวงปู่ทวด
ตลาดค่ะก็ที่แรกเริ่มจากการกินก่อนเลยเพราะว่าเช้านี้ยังไม่ได้กินอะไรแบบจริงจังนะคะไปกันเลย ถึงแล้วค่ะตลาดหลวงปู่ทวดนี่เขาบอกถึงแล้ว เข้าไปเลย ดูคนน้อยๆนะ
มันธรรมดาชิวๆไง
<laughs> อ๋อ มีมีมีคนเดินเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่
โอเค ตอนนี้ถึงตลาดแล้วค่ะทุกคนจะบอกว่าเดินชิวแน่นอนตามเข้ามา นี่ให้ดูตรงกลางของกินเพียบอยู่นะแต่ว่าวันนี้วันธรรมดาไง นี่สังขยาก็มี นี่ค่ะทุกคนจะบอกว่า
ไปดูนู้น
เราจะเดินเข้าไปคือเขาลึกมากลึกไปเรื่อยๆ นี่ ตรงไปได้อีก เอ๊ะจะกินอะไรดีนะ
ของกินเยอะเลือกไม่ถูก
นี่ค่ะ เราเดินมาจนจะสุดแล้วนะทุกคนยังไม่ได้อะไรกินเลย นี่ มีเยลลี่ตัดตักเอง โอ้นี่นี่นี่เราเดินมาถึงตรงนี้เลย ให้ดูข้างหน้า นี่สวยมาก ปะเราเดินเข้าไป ไหว้นิดหน่อย เราเข้ามาไหว้ด้านในแล้วนะคะ อันนี้จะชุดละยี่สิบบาท ทำไมมีไอ้ไข่อยู่ที่นี่ด้วย เขาบอกว่าขอพร ไอ้ไข่อยู่ทางนี้ <gasps> โอ้ my god เพียบเลย โอ้ ส่วนตัวต้องบอกก่อนว่าเราอะเชื่อไอ้ไข่มากเพราะแก้วเคยไปแก้บนที่วัดเจดีย์มาแล้วนะคะ แล้วก็คาดหวังว่าอยากจะไปแก้บนอีก แล้วที่นี่ก็มีด้วยนะ อยู่อยุธยา ทำไมอะ อ๋อ ไม่โยน เลือกเลยใช่ไหม ตรงนี้นะคะ คนละสิบบาทจ้า ไม่ถึงจ้าพี่หอ แม่ได้แล้วถุงหนึ่ง ไปฮะ
นะครับ
อาหารปลา เจ้าของวันเกิด ไปเลยค่ะนำ
เอาเลยเด็กๆ
โอ้โห โอ้โห
โอ้นี่ปลาคาร์ฟสีทอง
ไหนนะ
นี่เห็นไหมสีส้ม
เออ เห็นละ อู้ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้เด่นกว่าเขาเพื่อนเลย น้องส้ม น้องส้ม แม่ลูกถ่ายรูปนะคะ mini heart ต้องมา หนึ่งเออเด้อ เด้อเด้อเด้อ อย่างจริง สวย มองหน้าลูก มองหน้าลูก โอ้ย ลูกอายุสามสิบสามแล้ว สามสิบสาม บายบายบอกมือแม่ ถึงที่แรกแค่นั้น เหงื่อออกแล้ว เอาทอดมันนะส่งไม้
ได้ครับ
สแกนให้หน่อยฮะ นี่ค่ะ ประเดิม ร้านทอดมันหมุน อันนี้ย่างด้วยนะ ไม่ทอด นี่จ้า ทอด ลองชิม อืม อร่อย ปกติไม่ค่อยกินทอดมันนะ แต่ของเราพาเข้าวงการ
บอกแล้วอร่อย
อันนี้โอเคแบบย่าง อืม ลอง อ่ะ
อืม
อร่อย น้ำมะพร้าวต่อจ้า
ยี่สิบห้าครับ
นะครับ
พี่เขาให้ชิมอ่ะ
อ่ะสุดหล่อ
ชิมชิมชิม
อืม พี่เขาเรียกสุดหล่อเลยนะกินกินด่วน
พี่ต้องเอาช้อนตักอร่อย
นี่
ๆ อือหือ
มันเปรี้ยวต้องตักช้อนตักครับ
กินกับน้ำจิ้ม
อืม อืม
ใช่ครับ
อือหื อืม อืม
ลองชิมนะอร่อย
พอจิ้มแล้วอร่อย
อืม
อืม น้ำมะพร้าวอร่อยมาก เอาสตรอเบอรี่โยเกิร์ตค่ะ ค่ะ มาแล
หยิบหลอดได้เลย้ค่ะขอบคุณค่ะ
ว อู้ อืม อืม
ชิมชิม
อร่อยค่ะ อร่อย อร่อยเลย พี่เขายิ้มเลย ร้านที่มีมะม่วงลูกโตๆ นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละ
ชิ้นไม้ละสิบบาท
ค่ะเราเอาอันนี้
วางจานเลยค่ะ
วาง วางบนนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
สองอันเขาเอาปะ อุ๊ย อันนี้วุ้นเส้นเหรอคะ
ใช่ค่ะพี่
อันนี้หนึ่ง
อืม
อันนี้จิ้มเลยไหมคะ
ราดไปเลยก็ได้ค่ะ สามอันพอเนาะ
อืม โอ้สแกน
อ๋อ ให้ชิม ถ้าอร่อยซื้อค่ะ
ไม่อร่อยเก็บไว้ในใจนะ
<laughs> ห้ามบอกใคร อืม
อร่อยอยู่แล้วอันนี้เป็นข้าวเกรี๊ยวอีกชิ้นหนึ่ง กินได้เพลินดี
อันนี้ซื้อไว้บนรถไหมคะ มันแบบกรอบๆอ่ะ เต็มไม้เต็มมืออยู่นะ ดู
นิดเดียว
ดู ดูฮอชูหน่อย ว่าเราเต็มไม้เต็มมือขนาดไหน ค่ะ อร่อยมาก
ทุกคนเต็มมือหมด
อืม
ทุกคนมีของอยู่ในมือ
มือแบบ เขาเรียกถือลำบาก เดี๋ยวเราขึ้นรถแล้วค่อยแบบจัดเต็ม ถึงรถแล้วค่ะ เราได้แอร์เย็นๆ แต่สิ่งที่เราอยากกินคือไส้กรอกสีแดง นี่ เพราะว่าช่วงหลังๆ คือแทบจะไม่ได้กินอะไรแบบนี้กันเลยเนาะฮอเนาะ
ใช่
เพราะว่าดูแลสุขภาพจัด อือหือ อืม ระวังมัน อื้อหือ
อืม
สวรรค์บนดิน วุ้นเส้นไส้กรอกอร่อยมาก อือหือ ที่สุด กว่าไส้กรอกสีแดงตอนนี้ แล้วก็ต้องแอมอย่างนี้นะ แอมพริกเข้าไป อือหือ ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้พระนครหลวง ปราสาทนครหลวงที่ตื่นเต้นเหมือนกันคนน่าจะมาขอพรเยอะ
ก็ พี่ต้องรุ่นสมัยอยุธยาเจอกันนะ
นี่แผนที่ท่องเที่ยว
ได้แล้วค่ะ เขาจะให้ไหว้ด้านล่างก่อนแล้วเราก็ขึ้นไปขอพรด้านบน กระซิบยัง
กระซิบเรียบร้อย
<laughs> ไหว้ข้างล่างเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้คือเรากำลังจะไปขึ้นที่ปราสาททุกคน ก็คือเขาจะให้ไหว้แค่จุดข้างล่าง ส่วนข้างบนก็คือไปไหว้องค์จริงกันนะคะ ด้านใน สวยนะ เปลี่ยนลุคแล้วค่ะ เพราะว่าสองที่ทำเหงื่อฉ่ำมาก ตอนนี้กำลังจะไปร้านพิซซ่า เตาถ่านเหรอ เตาฟืน เตาไฟ ก็เดี๋ยวไปดูหน้าร้านกัน แต่ว่าพี่ฮอปบอกว่าร้านนี้มีแอร์ แล้วก็ search มาจากในต่อต่อไป ร้านคุณหรูไฮโซแน่นอน นี่ parking
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
ดูเจอนะ
คนเยอะมาก ร้านฮิตแน่นอน แบบนี้แบบนี้
อ่าต้องจอดให้ไกลๆร่มแบบนี้เรารู้รู้ใจ
ถูกต้อง ชื่อเดือ
เข้ากับชุดมาก
ตอนนี้เป็นพจมานแล้วค่ะ
ครีมแซลมอนลมควันมีทรัฟเฟิลแซลมอนลมควัน
โอ้โห โอ้โห ดูเมนู
เรากินด้วยกันนะ
เมนู เมนู มาแล้วค่ะ จานแรก สปาเกตตี้ ผัดพริก แห้ง เบคอน
ชิมชิม
อืม อืม บอกแม่กินสวยๆ แม่ค่อยๆเคี้ยว <laughs> เก่งไม่ไหวตอนนี้
อืม
โอ้ มาแล้ว ค่ะ ซื้อดือ
พิซซ่าเตาฟืน
ว้าวร้อนๆเลยครับ
ดูดีนะ โอ้โห
อืม
ทุกคนดูชีสยืดมากนะ ไหนดูสิ โอ้โห ยืด ยืดมาก
ครับนี่ตักกินอย่างนี้เลย
โอ้ยโอ้ยร้อนร้อนร้อน
นี่ถืออย่างนี้แล้วก็กิน
ครับ
โอเค ขอบคุณมาก
ใช่ อืม
เป็นไง สดใหม่
ยืด อืม
มาที่หอ
อร่อย อร่อย อือหือ อันนี้ถือว่าพิซซ่าเค้ก Happy birthday to you
ขอบคุณครับ อร่อยมาก
คนเดียวทั้งถาดมีอยู่จริง เหมาะแล้วที่จะเป็นเค้ก Happy Birthday
จุกจุก
กินคนเดียวนะ หมดเนี่ย นี่ชิ้นหนึ่งแม่ชิ้นหนึ่ง
อืม
ให้มันรู้ให้มันรู้กันไปว่าชอบ อืม
ที่มาวันนี้เพราะว่ามีพระนอนนะครับ ที่เราอยากจะมาไหว้กราบไหว้นะครับ เพราะว่าเป็นแบบพระประจำวันอังคารอย่างนี้
แม
แล้วเราไม่เคยมาวัดนี้ด้วย
่ ไปนำเลยจ้า แน่ ไป ฮะ ไม่ได้เดินเข้าไปก่อนเหรอ อ๋อ วัดสามวิหารนะคะ นำเข้าไปเลย อ่า โอ้ อลังการมาก อุ้ย พระประจำวันเกิดพี่หอ
นี่ครับ
โอ้ ใหญ่มาก ดูตัวฮอเหลือ เหลือเท่านี้อ่ะ นี่จ้า นี่จ้า ไหว้เสร็จแล้ว ไปปิดทอง นี่เขาขึ้นตรงนี้ได้ด้วย อยากมามาก หอรอแม่ด้วย <laughs> โหดูดิ ใหญ่มาก ต้นไม้ใหญ่มาก ตอนนี้เราถึงตัวเมืองอยุธยาแล้วจ้า รถติดด้วยยังไง แล้วก็ตอนนี้นะคะ พี่ฮอกินไม่เลิก กำลังจะไปกินลอดช่องทำมือเหรอ homemade ก็คือทำเองเออ
อืม ร้านชื่อว่าหวานกรุงมั้ง
หวานกรุงอยุธยาจ้า ไปเลย ถึงแล้วค่ะ เป็นบ้านทรงเรือนไทยแบบนี้ ชื่อว่า หวานกรุง
ไปครับ
ไปแม่ กินอีกแล้ว <laughs> กินอีกแล้ว ดูแม่ทำหน้า นี่ลอดช่อง homemade จ้า อ่ะฮอเอาอะไร
ช่อง
แบบเอาธรรมดาหรือว่าใส่อะไรเพิ่มปะ
เพิ่ม
เพิ่มอะไร
เพิ่มเผือก แตงไทย
เพิ่มเยอะอยู่นะ
เออ
นี่ค่ะ มาแล้วจ้า นี่จ้า
มีเผือกด้วย
นี่จ้า
ชิม ไม่ได้สั่ง
อืม
รสชาติดี
มันสดชื่นเนาะ
อืม
แล้วคนสั่งมะพร้าวอ่อนเยอะมาก หนึ่งในนั้นคือฉันเอง อืม เดี๋ยวจะโชว์อะไรให้ดู
แม่หวาน แม่หวานเจี๊ยบอะ
หมดยันน้ำ <laughs> อร่อยขนาดไหนให้มันรู้ มื้อเย็นอีทอีทค่ะ ที่
ร้านฟาร์มกุ้งทองซีฟู้ดครับ
ลองไปดูกันก่อนเป็นตลาด
ไป
นี่เดี๋ยวนี้แม่ก็เข้าใจด้วยการหันหน้าเข้าแสงกับ แสงหุบแล้ว อ๋อ เขาจะเป็นตลาด นี่จ้า เขาจะเป็นตลาดแบบนี้ เดี๋ยวให้ฮอนำ เพราะว่าต้องเดินไปอีก นี่ค่ะ โห สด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  นี่จ้ะ ต้มยำ
อ่า
โอ้ มาเร็วมาก
โอ้รส
น้ำต้มยำ อืม
รสดีๆลูกสำนัก เผ็ดมาก แซ่บมาก
รสชาติถึง
อืม
ถึงเลยอ่ะ
ไอ้ทันก็พาไปกินตำแรกนั่นน่ะ
กินจ้า อ้าว กินจ้า วันนี้มีแต่กินกินแล้วก็กินกิน จัดหนักทั้งวัน จิ้มค่ะ จะบอกว่าต้มยำเขาทำถึง ลองดูน้ำจิ้มซีฟู้ดว่า
อือหือ
ถึงไหมน้ำจิ้ม
ถึง
อ่า น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ถึง อืม น้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มเด็ด จิ้มถึง
อร่อยมาก ถือว่าปิดจบทั้งมื้อได้อย่าง
สวยงาม
สวยงาม ถูกใจ อีกจ้า จะให้ดูว่ามันแบบเยิ้มๆอย่างนี้เลย เค้กก้อนที่สองค่ะ ของวันนี้
เด็กตอนที่สอง
แต่อะไรแบบนี้ แต่อะไรแบบนี้นะคะ
จิ้ม
แล้วก็อ้ำเค้กก้อนที่สอง เอาเรื่อง เอาเรื่อง อย่างนี้ อย่างนี้ ลงมาแบบนี้ โอ้โห ตายไปเลย อื้อหือ ราดแบบนี้ค่ะ แบบข้น โอ้ หมดวันแล้วค่ะพี่หอ หมดเวลาตามใจตัวเองแล้วค่ะ
happy มากครับวันนี้ทั้งวันเลย
วันนี้จัดเต็มมีแต่ของที่ชอบ
จัดเต็ม
เลือกเองทั้งหมด
เป็นวันที่พิเศษสุด
เพราะว่าตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ยยังไม่หยุดกินเลย จนตอนเนี้ยเพิ่งจะได้หยุด
ๆเออ ตอนนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จสำหรับวันนี้ละนะครับ
แล้วก็ร้านเมื่อกี้นี้อร่อยนะ ถือว่าโอเคเลยอ่ะทุกคน feel feel พี่ฮอบอกว่า feel แบบตลาดปลาที่ญี่ปุ่น
อ่าประมาณนั้น
เนี่ยก็คือเดินเย็นๆแล้วก็เลือกร้านได้ตามทาง แล้วก็
ใช่
พี่ฮอน่าจะดูในเน็ตมาเป็นร้านเมื่อกี้ ถือว่าซีฟู้ดก็ทำทำถึง
ใช่
กุ้งก็สดปลาหมึกก็สด
อืมของสดมาก
จึงๆแม่ happy ไหม ลูกครบสามสามอ่ะ เออ แม่บอกกูกินทั้งวันเลยวันนี้ <laughs> กินยังไม่หยุดเลย
เลย
ของไม่ดีแล้ว ของไม่ดีเลย โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละทุกคนก็เดี๋ยวกลับไปปิดกันที่บ้านแล้วกันเนาะ อุ๊ย ต้องดูทรงด้วย ของขวัญ ต้องไปพูดกันที่บ้านค่ะไปะ ตอนนี้ค่ะถึงบ้านกันแล้วเรียบร้อย ก็อยากจะสัมภาษณ์คนที่อายุ สามสิบสาม ก่อนเราว่ารู้สึกยังไงคะตอนนี้
รู้สึก happy มากครับสำหรับวันนี้นะ ก็เป็นวันที่ดีครับหนึ่งวัน แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับของขวัญวันเกิดนะครับในปีนี้นะครับก็ต้องขอบคุณน้องแก้วด้วยนะครับผม
โอ้ โอ้โห กระเป๋าใหม่ลายคล้ายเดิม
ก็ ก็ happy มากครับสำหรับวันนี้นะครับ
ทริปนี้ถือว่ากินเยอะมากเหมือนกันนะ เพราะมันแค่วันเดียวอะพี่ฮอลิสร้านมาเยอะมากๆ แล้วก็ vlog นี้หวังว่าทุกคนจะสนุกกันเนาะ แล้วก็เก็บมาฝากนานๆทีจะออก เพราะว่าช่วงนี้ก็ทำงานค่อนข้างหนัก อันนี้คือครั้งแรกป่ะที่ออกต่างจังหวัดของปีนี้
ใช่
ใช่ คือแบบว่าเมื่อมกราคืออยู่แต่บ้านแล้วก็ไปงานไปงานอะไรอย่างเงี้ยอย่างเดียวเลย โอเค วันนี้ขอตัวลากันไปเท่านี้กับ vlog วันเกิดพี่ฮอค่ะ ครบรอบ สามสิบสาม ปี บา
บ๊ายบายครับ
ย